เฮีย
อะไร
ทำไมพักนี้เฮียดูแก่แก่อะ
โอ
มาม่าเดี๋ยวก็จะถอนงอกให้
้ เฮียคิดว่าโกนมันจะง่ายกว่าไหม ใช่เลยรูปร่างเธอนะ
ทำไมอะเฮีย
ฉันนึกถึงอดีตเหลือเกินเนี่ย
อดีตอีกแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเธอเนี่ยผอมเอวบางร่างน้อยกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับเดี๋ยวนี้นะกินยังกระยัดหมอนนอนมันเมาเห็ดพอพูดถึงเรื่องผัดเผ็ดเนี่ยโอ้โหหูผึ่ง
อร่อยอ่ะอร่อยก้อนเฮียนะ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
กิน
นั่นแหละนี่ถ้าโถส้วมมันบ่นได้นะมันคงบ่นแล้วล่ะ
บ่นอะไรอ่ะ
เวลาหนูไปนั่งแล้วมันคงจะบ่นว่าเมื่อไหร่มึงจะสุดสักทีโว้ย
เฮียอย่าพูดสิพูดแล้วหิวอ่ะ
กินไปกินไป พูดถึงอดีตแล้วมันก็มีความสุขดีเหมือนกันนะ พูดถึงอดีตตอนที่เรารักกันใหม่ๆ ที่เฮียเคยร้องเพลงให้หนูฟังหนูชอบมากเลยอ่ะนะ
จริงเปล่า
เดี๋ยวหนูกินไปเดี๋ยวเฮียจะร้องเพลงกล่อมไปนะ หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเพลงนี้เหรอ
ขออีกคำ
เอาอีกเพลงแล้วกัน ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง RightComedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์ กดรัวรัวรัวกดกดกด